สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อากาศเยอรมันแบบไม่ค่อยดีเราก็เลยมาทำวิดีโอแบบว่าอยู่ในบ้านกันดีกว่า วันนี้มาแนะนำขนมที่เด็กๆของเยอรมันชอบกินนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เอาเด็กๆมาช่วยร่วมมือด้วยวันนี้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรก ขอแนะนำนี่เลย ดิกมัน อันนี้เนี่ย
เด็กมัน
ทุก เด็กตั้งแต่ประมาณอนุบาลถึงประถมเนี่ยจะชอบกินมากนะคะ ของเยอรมัน ซึ่งข้างในเนี่ย
ไม่ชอบเด็กมัน
<laughs> เจมเจไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ว่าส่วนใหญ่เด็กๆที่เนี่ยชอบชอบทั้งนั้นเลยนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มันคือช็อกโกแลต แล้วก็เป็น
เด็กมัน
มาร์ชเมลโล่ข้างในนะคะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูน้องเจใช่ไหม ไม่เอา
ไม่เอา
อืม เห็นไหมคะ ค่อนข้างหวานมากเลย หวานแบบตัดขากันได้เลย เบาหวานขึ้นตาเลย ตัวนี้ แต่ว่าหาซื้อง่ายมีทุกที่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ก็คือวันเกิดเด็กๆนี่จะต้องเจออันนี้เลยเป็นอย่างแรกนะคะอืม
อืมอร่อย
อร่อยไหม
ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
อืมอืม
ไม่เอาเด็กมัน
อืมหวาน โอเค อย่างที่สองจะกินอะไรกันดี
กิน
อันนี้
อันนี้
ไอ้ลูกกระตา
ไอ้ลูกตา
ไอเนี่ยที่เมืองไทยคิดว่าน่าจะมีนะคะ เคยเห็น ว่าหลานซื้อกินอยู่ แล้วก็เด็กๆที่นี่ก็ชอบมากเช่นเดียวกัน ของยี่ห้อทอยรี่
อืม
นะคะอืมก็เดี๋ยวดูกัน อันนี้บีไม่เคยกิน แต่ว่าเด็กๆชอบกิน เดี๋ยววันนี้ลองชิมดูว่ามันแบบจะเป็นยังไง อ่ะ หนูหยิบเอา
อืม
<sighs> เป็นลูกกระตายอย่างเงี้ยนะคะเออ
นะคะ
เปิดมาแล้ว อืม
<gasps>
Ich krieg nicht auf.
อืม มันมี มันมีไส้ข้างในด้วยอ่ะ
Sauer? Sauer?
อู้
ชอบ
ไส้ข้างในมันเป็น เพิ่งอ่าน
Kannst du aufmachen?
เนี่ย
อืม
Okay.
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
เพิ่งเห็นว่าไส้ข้างในมันเขียนว่า เปรี้ยว
Mm.
มิน่า ตัวไหนเจ๊เอาให้ดูดิ เอาชูให้ดู นะคะ ว้าเปรี้ยวอ่ะ บัว
อืม
อืม
หนูรักอันนี้มาก
มันกันดู มันไม่ใช่อย่างนั้นดิลูกหนูต้องบีบตามันออกไปเลยเนี่ย
อันเจ
โอ้ยเจ กินยังไงให้มันเละอย่างเงี้ย มันไม่ได้เละขนาดนี้นะเนี่ย
อืม ทำไม
เป็นไง
Good.
เรามาลอง ตัวนี้ดีกว่า ตัวเนี้ย ตอนนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่
Kann ich Japan?
ซึ่งที่เบียเห็นครั้งแรกเนี่ย นึกถึงคอนเน่บ้านเรามากเลย แต่เป็นเหมือนคอนเน่เคลือบช็อกโกแลตเนาะ
Big banana.
อืม มาลองดูกัน
Smash.
กันเอาชื่อว่า Smash
Smash.
Smash
เราชิมกันเลยดีกว่า มันเหมือนคอนเน่จริงๆทุกคน ใส่นิ้วกินเหมือนแบบตอนเด็กๆนะคะ
ไม่เอา
ไม่อร่อยอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ไม่ชอบ
อืม อร่อยอยู่นะ
หนูชอบ
มันก็จะ
หนูชอบ
เค็มๆ ไอตัวชิปมันอะ เค็มๆ
Chocolate is good, but the
แล้วก็แบบ
other
ช็อกโกแลตมันก็จะหวาน
healthy not well.
มันก็จะแบบ เค็มหวานอะแปลกๆดี ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เพิ่งออกมาจาก ตลาดของเยอรมันเลยตัวนี้ อ่ะ มันเขียนอยู่นี่ว่า ว่า sweet กับ salty หวานเค็มแล้วก็ crispy แล้วก็กรอบเนาะ
Wie?
โอเคค่ะ ของนี่เลยดีกว่า ของโปรดที่เด็กๆชอบ ดูเหมือนเงินแต่ว่ามันคือขนม
Hmm? Papier.
ขนมกระดาษ
Money money
Esspapier. Money. That's my money.
อื
money money
ม อ่ะ
Hey
Hihi.
ก็
Mm.
Mm, that's pretty good.
George Washington.
ไม่รู้จ้ะ
<laughs>
มันไม่มีรสอะไรเลยอ่ะ
Twenty.
เป็นไงรสชาติ เป็นไง
Juice.
Like
หวานเหรอ
Uh-huh.
a little blueberry.
ไม่หวานเลย มันไม่มีรสอะไรเลย ทำไมชอบกันก็ไม่รู้
หนูชอบอันนี้มาก
ฮะ เจ๊อย่าหก
แม่อย่าหก
ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ชอบครับ ชอบครับพุทพุตตี้
ชอบครับ
อืมโอ้โห มัน ไม่อร่อยเลยอ่ะทุกคน แต่เด็กๆชอบอ่ะ หรือว่าที่ชอบอ่ะเพราะมันเคี้ยวแล้วมันกรอบๆมากกว่า แต่รสชาติอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะ
My money. It's my money.
อืม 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 ถัดไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้อยากชิม
Cotton candy.
เพราะว่าเห็นเพิ่งออกมาใหม่ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือน มันเขียนมันเป็นเหมือนสำลี
Is it?
สำลีเปียก แล้วก็รสชาติหวาน ซึ่งเป็นขนม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเป็นสำลี เฮ้ย
It's
รู้แล้ว
it's like cotton candy but without sugar.
มันคือสายไหมนั่นเองทุกคน
Mm, that's pretty good.
สายไหมนั่นเอง ก็นึกว่าอะไร นึกว่าจะแบบ เจพออย่าให้หก นึกว่ามันจะแบบ
Yeah.
เป็นรูปสำลีอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ชอบอะ
ไม่เลยคือ ฮะสายไหม
หนูไม่ชอบครับ
เนี่ย มาอย่างนี้เลย อร่อยเว้ย มันหกเยอะมากเลย เป็นสายไหมบ้านเรานี่เองค่ะ
Klebrig.
อืม เหนียวเอาดิเหนียว
Ja.
อืม นึกว่าอะไรที่แรกที่แรกก็คือ เว้ย ญี่ปุ่นมันลอยมากเลย สายไหมบ้านเรานี่เอง อีกอันหนึ่งที่บีเห็นแล้วดูแล้วน่ากินมากขอถ้า เมืองไทยเราจะเรียก Water Original แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะคะ ดังนั้นเราต้องเรียกว่า Werther Original
Werther?
Genau <laughs> เอิญแล้ว มันเป็นรสชาติใหม่ที่จะเป็นคาราเมลข้างนอก
Cookie.
แล้วเป็นคุกกี้ ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูเพราะว่าตัวเนี้ยบียังไม่เคยลอง ส่วนใหญ่บีจะชอบเป็นลูกอมมากกว่าที่เป็นคาราเมลข้างนอก แล้วก็ ช็อกโกแลตนิ่มๆอยู่ข้างใน คราวนี้มันจะเป็นอีลูกกลมๆ อ่ะ ลองชิมดู อย่างนี้นะคะ
Mm-mm.
Cookie.
ไม่ชอบ เจนไม่ชอบ
หนูชอบ
อร่อยมากนะ แต่หวานขึ้นตาเลย พรุ่งนี้ตัดขากันได้เลยเพราะว่ามันหวานมาก
อืม
อืม
Next.
อร่อยนะ
อร่อย
แต่ว่า เว้ย หวานหวานจริงๆค่ะ
มามาครับ
หวาน หวานแบบสุดๆไปเลย หวานแบบ โอ้ยขึ้นตาเลย
หนูเอาหมอน
อืม โอ้โห Good. What war your next อะ โอ้ ต่อไปไม่รู้ว่าตัวนี้มีที่เมืองไทยหรือเปล่า มันชื่อมันเป็นของฮาริโบยี่ห้อพิโก
Pico Balla.
พิโกบัลล่ะ
Pico Balla.
Picoballa.
ซึ่งอ่ะ
I'm always eating it like this.
พูดไทยนะเนี่ย ชอบกินค่ะ อืมชอบกินไหม
J Shop.
อืม เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ แต่ว่า เบียร์ไม่ชอบกินแบบทั้งอันทีเดียว ชอบกินแบบ เหมือนเด็กๆสมัยก่อนนะ <laughs> ที่มันจะต้องแงะไอ ไอบงออกมาก่อนอะ แล้วก็กินอันนี้แยกกัน <laughs> อืม
Mm.
อร่อยอันนี้ อันนี้ชอบทั้งสามคนนะคะ ชอบเป็นทุนอยู่แล้วปกติ แล้วก็เอามาให้ดูว่า เด็กๆที่นี่ชอบมากเช่นเดียวกัน อืม
Center Shock.
งั้น มาตัวบินตรงนี้แฟติกอะ ว้า กินแต่ของหวาน
Mm. Very hungry.
My new favorite.
ๆอือก็
Mm.
มาดูกันเรามีตัวสุดท้ายแล้ว นั่นคือเซนต้าช็อก อันนี้ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีขายหรือเปล่า แต่ว่า มันจะเป็นลูกอมเปรี้ยวๆที่ เด็กๆชอบกินมาก สมัยก่อนเนี่ยบีชอบกินแต่ของไทยหนูจำไม่บีจำไม่ได้ละที่มันเป็นสี เหลืองๆแล้วข้างนอกมันเปรี้ยวเนาะพอเราดูดเข้าไปนานๆเนี่ย มันก็จะหวานขึ้นเองอะแต่อันนี้
Sorry.
มันเป็น นะคะ
Sour out
อ๋อเขาจะเป็นแบบ
and in is
เป็นข้างนอกเนี่ย
süß.
ยังนิ่มเป็นนิ่มๆแล้วก็เป็นไส้ เปรี้ยวข้างใน ยี่ห้อบีไม่เคยกินแต่เด็กๆชอบกิน วันนี้ก็ ลองกินตามไปด้วย
It's bubble gum.
ไม่ใช่นะ
I mean bubble gum.
อ๋อจริงๆด้วยมันเป็นหมากฝรั่งแล้วมีไส้ข้างใน ก็ ลิ้นแตกก็เปรี้ยวแล้วเข็ดฟันน่ะ เสียวฟันละฟันไม่แข็งแรงละ
Sauer.
โอ้ อืม โอ้
Wenn du,
ย
wenn du kaust, ist süß.
โอ้ยทรมาน
When you like chew it, then it's going to be sweet.
โอ้
I'm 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 not chewing it.
Kau, dann wird süß.
เริ่มหวานแล้ว แต่ว่าโอ้ย มันเปรี้ยวมากอะ
<laughs>
เปรี้ยว
It's not that sour.
ต้องพูดไทยนะคะเนี่ย คนไทยนะคะ
It's not sour, man.
Thai people can speak English.
ไม่ต้อง ต้องพูดไทยนะคะหืมมันเปรี้ยว
Put English.
พูดอังกฤษไม่ได้เลย
Put English.
ต้องพูดไทย
ไม่พูดไทย
อืม ไม่พูดไทยแล้วเมื่อกี้พูดอะไร เขมรนะ
English on top.
English.
อืม
English. English is a better version from German.
เปรี้ยว อ่ะ เบียร์ ไม่ชอบกินเลย
I don't like it. Mm.
อืมวะ
If you don't like it, I take it.
แต่เด็กๆชอบ ชอบมากเลย
More.
เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่า ที่เราลองลองกันไปทั้งหมดเนี่ย เราชอบอันไหนกันมากที่สุดนะคะ เริ่มจากทีน่าทีน่าชอบอันไหนมากที่สุดคะ
ชอบอันนี้
ชอบตัวนี้เหรอคะ แต่อร่อยจริงแต่หวานหวานมากแต่อร่อยอร่อย ถ้าเกิดว่าใครมายุโรปนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ลองซื้อทานดูอร่อยจริง หวานเด็กๆชอบ แต่เราผู้ใหญ่กินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวอ้วน น้องเจชอบไหนที่สุดครับไหนให้ดูดิ
ใช่ใช่ชอบ
ลูกตาเนี่ย
<laughs>
<laughs> เจชอบลูกตานี้นะคะเว้ยแต่มันก็อร่อยนะคะ
ไม่ได้
ไส้ข้างในอร่อยดี ส่วนบีรู้ว่าบีชอบที่มันคล้ายคอนเน่เนี่ยรู้มันรสชาติแปลกๆดี มันแบบว่า ทั้งหวานทั้งเค็มในรสในตัวเดียวกันมันแบบ
Mama, hast du den Center Shock runtergeschluckt?
น่าเฮียอืมที่ดูคลิปของพวกเราไว้ถ้ามีอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าอะไรของผลิตภัณฑ์ของเยอรมันเนาะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันมาให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณที่กดชมวิดีโอของเราแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ